ขอเชิญร่วมวิ่งการกุศลในงานก้าวตามธรรม ก้าวนี้มีความสุขได้สุขภาพแข็งแรงเพิ่มพลังบวก และยังนำรายได้ส่วนหนึ่งไปมอบให้กับ
โรงเรียนวัดไตรมิตรวิทยาลัย โรงพยาบาลสงฆ์ มูลนิธิคนตาบอดแห่งประเทศไทย และร่วมสมทบกับพระมหาสมปอง ตาลปุตโต
มาร่วมอิ่มบุญกับพวกเราก้าวตามธรรมในวันที่ สี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาตีห้าครึ่ง โดยมี สอง ระยะทางการวิ่ง มินิมาราธอน สิบ กิโลเมตร และฟันรัน ห้า กิโลเมตร
สมัครได้ที่ไทยรันเพียงแค่พิมพ์สมัครงานวิ่งก็จะพบเพจก้าวตามธรรมนะคะ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยค่ะ สมัครได้ง่ายกรอกข้อมูลได้ง่ายสะดวกรวดเร็วมากเลยค่ะ
รับจำนวนจำกัดรูปแบบการจัดงานแบบ New Normal แล้วมาพบกับพวกเราร่วมสร้างบุญมีความสุขสนุกกับการวิ่ง ก้าวตามธรรมวันที่ สี่ กรกฎาคมนี้นะคะ